<coughs> กราบสวัสดีท่านทุกท่านด้วยครับผมสายนะครับก็วันนี้ครับเราจะมาอยู่กับปั้นอะไรดีประจำ patch ครบรอบ เก้า ปีท่องโลกแห่งความฝันของเรากันนะครับผมซึ่งตามที่รู้กันเนาะว่า patch นี้เนี่ยได้ทำการเพิ่มตัวละครมา หก ตัวด้วยกันครับ buff ห้า เพิ่มหนึ่งนะครับผมผมบอกเลยนะว่า meta กระจัดแน่นอนนะครับซึ่งก็ขอโทษไว้ก่อนเลยนะครับที่เรียกว่าทำค่อนข้างช้าเลยอันนี้เพราะว่าผมเพิ่งเปิดเทอมเนาะยังติดงานติดอะไรอยู่นะครับยังปรับตารางตัวเองไม่ได้เนาะอีกอย่างก็คือ มีก็แบบจัดยากด้วยนะครับเออ tier ครั้งนี้มันจัดยากเนาะมาใหม่ตั้งหกตัวแล้วก็ อุปสรรคในการจัดอะไรมันก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมมันมีอะไรให้คิดเยอะเนาะก็เลยทำก็เลยจัดยากนิดนึงนะครับแต่ว่า ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคไปเริ่มกันเลยโอเคมาเริ่มกันหมวดหมู่แรกกันนะครับอย่างคุกกี้สนามแข่งหน้าปั้นผลัดหนึ่งกันนะครับผมโดยรอบนี้เนี่ยจัดยากมากแต่ว่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับโดยอันดับที่หนึ่งเนี่ยผมพิจารณาเป็นเคฟสตรอเบอรี่นะครับ ถามว่าทำไมเคฟสตรอเบอรี่ถึงได้รับการอัพขั้นใน patch นี้นะครับก็เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยน้องแกเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่สามารถเล่นได้ทุกด่านนะครับผมแล้วก็น้องแกเนี่ยก็การมาของมิลกี้เวย์แล้วก็เค้กวันเกิดเนี่ยก็ช่วยทำให้ น้องแกมีผลัดสองที่เก่งมากแบบก้าวกระโดดเลยนะครับคือมิลกี้เวย์กับเค้กวันเกิดเป็นผลัดสอง ตัวหนึ่งเลยที่เอามาคู่แล้วแบบมันก้าวกระโดดมากนะครับผมคือคะแนนมันเด้งมาแบบเยอะมากจากพีชขาวนะครับเลยทำให้แบบ อะไรอะไรมันดีขึ้นเยอะเนาะด้วยความที่ ผลัดไอ้ด่านหนึ่งเนี่ยพีชขาวมันก็มีปัญหาด้านการเก็บหมีลุงอะไรงี้เหมือนเมื่อก่อนเนาะพอมีมิลกี้เวย์มาอะไรเงี้ยอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับผมคะแนนน้องก็เลยแบบเด้งมากเนาะก็ถือเป็นตัวละครที่น่าจะน่าปั้นที่สุดแล้วนะครับถ้านับแบบโดยรวม overall นะครับผมตัวละครตัวนี้ ปั้นมาใช้ได้เลยนะครับมือใหม่นะก็สำหรับตัวนี้ครับนี่คือผลัดสองที่ใช้นะครับก็สองตัวใหม่นั่นแหละนะครับ ต่อมาอันดับสองนะครับผมโดยผมพิจารณาเป็น Milky Way นะครับผมซึ่ง Milky Way ก็เป็นตัวหนึ่งใน patch นี้เลยที่เรียกว่าทำคะแนนได้ระดับกลางๆนะครับผมค่อนข้างจะไปทางดีเลยนะครับอีกอย่างก็คือน้องแกเล่นได้สามด่านด้วยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากใน patch patch นี้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะบอกในในตอนท้ายๆนะครับเออมันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำคัญมากนะการเล่นไอ ได้สามด่านใน patch นี้แหละและด้วยความที่น้องแกเนี่ยเป็นตัวละครตัวใหม่ด้วยแล้วก็เป็นตัวละครเล่นผลัดสองได้เก่งมากๆด้วยตามที่บอกไปกับเคฟเนาะซึ่งผมบอกเลยว่าปั้นน้องมาเนี่ยไม่มีข้อเสียเลยแน่นอนนะครับถ้าเล่นสนามแข่งบ่อยอยู่แล้วก็คือน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของผลัดสองสองคนเลือดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้อย่าได้ลังเลนะครับปั้นมาเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าได้ใช้คุ้มทุกจังหวะแน่นอน ก็นี่จะเป็นผลัดสองของน้องที่ใช้นะครับ อันดับที่สามนะครับก็จะเป็นเจ๊พยาวานนะครับผมโดยเจ๊พยาวานในแผ่นนี้ก็แน่นอนเนาะ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตได้จาก การเล่นที่แบบเริ่มจะเป็นคะแนนแบบระดับกลางๆแล้วนะครับอืมคือจริงคะแนนไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าพอๆกับมิลกี้เวย์นะครับแต่ด้วยความที่เจ๊แกเนี่ยเล่นด่านสามได้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เนาะอีกอย่างก็คือ พอไปเทียบกับมิลกี้เวย์ที่เป็นตัวใหม่แล้วก็อเนกประสงค์กว่าเนี่ยก็เรียกว่าจะแพ้นะครับผมในจุดนี้ก็เลยทำการ drop คะแนนลงมานะแต่ว่ายังบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเป็นสาย speed เจ๊แกก็ถือเป็นตัวละครหนึ่งเลยที่ยังใช้ได้โอเคมากๆนะครับผมเอออันนี้ผมยังเชียร์อยู่แต่ว่ามันก็จะ drop ลงเยอะมากนะครับผมเออคือแพ้เคฟอะไรละตอนนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับก็นี่จะเป็นผลัดสองที่ใช้เนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ สาม ตัวนั้นผมจะแนะนำเป็น top สาม ของตัวที่เล่นได้ทุกด่านนะครับ overall นะ แต่ว่าหลังจากนั้นผมจะไม่แนะนำแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอีก สอง ตัวละครที่ผมมองว่าเก่งมากๆ แต่ว่ามีข้อติข้อเสียนะครับ โดยผมจะเริ่มจากตัวใหม่ก่อนอย่าง Ember Sugar เลยนะครับผม ก็เท่าที่รู้นะครับ เออ Ember Sugar เก่งมากๆนะครับผม เออ เป็นตัวละคร epic อันดับหนึ่งในด่านที่หนึ่งนะครับ โคตรโหด พันสี่ พันหกล้านคะแนนเนาะ สำหรับในด่านสามก็เล่นได้ดีมากๆนะครับ เป็น น่าจะเซตประมาณอันดับสองของ epic ล้วนนะครับ เท่าที่จำได้นะ ซึ่ง ถ้าไม่ติดว่าน้องแกน่ะเล่นด่านสองไม่ได้ระยะเกินนะครับผม คือถ้าไม่ติดตรงเนี้ยน้องแกน่าจะเป็นตัวละคร top tier ตัวหนึ่งเลย แต่ว่าด้วยความที่น้องแกเล่นไม่ได้ทุกด่านไง เออ แล้วด้วยความที่แบบคะแนนถ้าไม่ใช่ด่านหนึ่งจริงๆ มันก็ ค่อนข้างจะไปกลางๆ ไม่ มันดีแบบกลางๆนะครับผม ก็เลยเออมีข้อตินิดนึงนะครับ ก็เลยจัดมาเป็น tier พิเศษเนาะ แต่ถ้าเกิดใครซีเรียสของด่านหนึ่งเนี่ยก็แนะนำมากนะครับผม ตัวนี้โคตรโหดเลยด่านหนึ่งคะแนนฉีกมาก โอเค ก็นี่จะเป็นผัดสองที่ใช้นะครับ อีกตัวละครหนึ่งเลยที่เป็น tier พิเศษที่ผมมองนะครับ ก็จะเป็นเอสคาโก้เนาะ ก็แน่นอนนะครับผม มาแผ่นนี้เจ๊แกเปลี่ยนด่านปุ๊บก็เก่งขึ้นจริงๆนะครับ แต่ด้วยความที่มีข้อติเหมือนกับน้องเอมเบอร์ชูก้าเลยก็คือ ถึงแม้เจ๊แกจะเป็นตัวอันดับหนึ่งในด่านสามก็จริง แล้วก็เล่นในด่านหนึ่งได้ แต่ว่าเล่นยากนะอันนี้นะครับผม แต่ด้วยความที่เจ๊แกน่ะเออติด้วยที่ว่าเล่นยากไปแล้วใช่ไหมเจ๊แกก็ยังระยะเกินด่านสองอีกนะครับผม คือเหมือนเอมเบอร์ชูก้าเลยเล่นด่านสองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ก็จะเป็นระดับ เดียวๆกันนะครับ แต่ผมมองว่าสองตัวนี้ถามว่าปั้นตัวไหนก็ปั้นเอมเบอร์ชูก้าดีกว่านะครับผม เออ แต่ว่าแน่นอนเนาะใครที่มาสนใจ tier พวกนี้ก็น่าจะเป็นผู้เล่นแบบโปรผู้เล่นแบบเป็นสายฟรีแต่ว่าเป็นผู้เล่นระดับ rank สูงอะครับผม อืม เพราะฉะนั้นก็ผมเชื่อแหละคุณน่าจะปั้นสองตัวนี้ไปเลยนะครับ เออ คุณน่าจะแบบทำคะแนนฉีกที่หนึ่งของแต่ละด่านได้ง่ายๆแน่นอนเนาะ เพราะว่าสองตัวนี้มันก็ top tier มากๆในด่านของมันนะครับ ก็นี่จะเป็นเซตผัดสองที่ใช้สำหรับเจ๊แกนะครับ ต่อไปนะครับเรามาอยู่กับสมบัติหน้าปั้นกันนะครับผมก็ตารางนะ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันกับหมวดหมู่สมบัติทำแต้มธรรมดากันก่อนเลยนะครับผมโดยแน่นอนเนาะทุกคนก็รู้นะครับว่าแผ่นนี้จุดเด่นของมันก็คือมีสมบัติ legend ใหม่มาด้วยนะครับ อย่างสมบัติลูกแก้วความฝันเนาะซึ่งสมบัตินี้แน่นอนครับสมบัติ legend ใหม่ยังไงก็เก่งนะครับเออคือคุณไม่ต้องคิดอะไรหรอกเออมีงบก็ปั้นมาเลยยังไงก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า จุดนี้ก็ต้องบอกไว้นะครับว่าด้วยความที่สมบัตินี้เนี่ยมันมีความอันนั้นอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นมันเป็นสมบัติ legend ใหม่ก็จริงแต่มันไม่ได้ห่างกับอันเก่ามากครับอย่างตีศูนย์นะ คือสองอันเนี้ยทั้งไอ้ลูกแก้วความฝันแล้วก็ตีศูนย์แห่งเพลิงอะไรเนี่ยที่เอาไว้ฆ่าลำไยนี่แหละนะครับคือแต้มมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นจริงๆนะครับผมคือ range ของมันจะไม่ห่างเท่ากับอันก่อนๆขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าถ้าใครอยากจะประหยัดงบเนี่ยไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ ถ้ามีตีศูนย์ก็ใช้ตีศูนย์ต่อไปไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะครับแต้มมันไม่ห่างกันขนาดนั้นจริงๆนะครับเออจุดนี้นะ แต่ถ้าใครปั้นได้ก็ปั้นเลยนะครับผมสมบัติ legend ยังไงมันก็เออยังไงมันก็ฉีกกว่าอันเก่าอยู่แล้วถึงแม้จะนิดเดียวถูกปะอีกอย่างก็คือได้เล่นเบรกผัดแบบ legend เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเออก็เป็นเรื่องที่ดีนะใครปั้นได้ก็เชิญเลยนะครับผมส่วนอย่างอื่นก็จะเหมือนเดิมแล้วนะครับอืม อ่าหมีก็เหมือนเดิมหมีหมีช่วงนี้ก็เด่นนะครับผมเพราะว่าได้ใช้เยอะนะเฉพาะก็เหมือนเดิมเยลลี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ช่วงนี้ อ่าอันนี้เลยนะครับผมสมบัติหลายระยะทางนะโดยแน่นอนนะครับแผ่นนี้ก็ได้มีการ buff สมบัติโคมดาวจิ๋วมานะครับผมซึ่งสมบัติโคมดาวจิ๋วเป็นสมบัติ speed ที่เก่งโคตรโคตรนะครับคือถ้าคุณคิดว่ามันจูนกพิราบ patch ก่อนเก่งแล้วอันนี้แม่งสุดๆนะครับเพราะว่ามันใช้ระยะน้อยกว่ามันจูนกพิราบอีกนะครับแล้วคือมันเก่งมากถึงขั้นที่ว่า ต่อให้มันจะไปเล่นกับเซตทั่วไปเซตที่ไม่ได้เน้นความเร็วมากขนาดนั้นอ่ะคือขอแค่เป็นเซตที่ขยับได้เร็วตลอดเวลาครับไม่ต้องอะไรขนาดนั้นไม่ต้อง speed ล้วนอ่ะก็สามารถเล่นได้นะครับผมสังเกตได้จากเซต Ember Sugar บางเซตเลยที่ใช้โคมดาวจิ๋วแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งไอ้พวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เซต speed ด้วยซ้ำแต่ว่าใช้กับโคมดาวจิ๋วได้เนาะคือมันแทบจะกลายเป็นสมบัติทำแต้มปกติในบางครั้งเลยนะครับซึ่งผมถือว่า อันนี้เด็ดมากคือมันดีมากจริงๆนะครับเออจุดนี้นะต้องยกให้โคมดาวจิ๋วเลยนะครับผม ส่วนสมบัติทำลายใน patch นี้ก็ได้ใช้เยอะขึ้นนะครับจากการที่มีบาร์ช็อกโก้นะก็ ช่วงนี้ที่เด่นก็จะเป็นแทมแต้มใหม่ก็เก่งโคมดาวจิ๋วเก่งนะครับผมส่วนสมบัติเบรกที่เด่นๆก็จะมีเยลลี่หมีกับทำลายนะครับผมช่วงนี้ก็จะเด่นขึ้นมาหน่อยเนาะสมบัติไอช่วงนี้เนี่ยหลากหลายมากนะครับผม ใครที่ไม่มีพวกเฉพาะเจาะจงก็จะลำบากหน่อยนะครับอืมก็จะประมาณนี้สำหรับสมบัติหน้าปั้นต่อไปเราไปดูคุกกี้ที่น่าสนใจกันเลยดีกว่านะครับ หมวดหมู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นคุกกี้ที่น่าสนใจนะครับคุกกี้ที่ไม่ได้ถูกกล่าวถึงเมื่อกี้แต่ว่าก็มีจุดใช้ที่โดดเด่นนะครับผมโดยตัวแรกเลยก็คือเค้กวันเกิดตัวละคร buff มาใหม่ล่าสุดหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับโดยน้องเค้กวันเกิดเนี่ยก็ตามที่บอกไปนะครับว่าน้องในฐานะผัดสอง สองขวดเลือดเนี่ยจะเก่งพอๆกับมิลกี้เวย์นะครับบางจุดก็เก่งกว่าบางจุดก็และไม่ใช่ดิหลายจุดก็จะด้อยกว่านะครับผมเพราะว่ามิลกี้เวย์ถึงแม้มิลกี้เวย์จะ เรียกว่ามันพอๆกันนะครับแต่ว่ามิลกี้เวย์มันอิสระกว่าระยะดีกว่านะครับผมอืมแล้วก็เล่นผัดหนึ่งได้ด้วยนะทำให้มิลกี้เวย์เนี่ย โดดเด่นกว่านะครับแต่ว่าในบางจุดผมก็มองว่า เค้กวันเกิดมันก็ยังใช้ได้ดีแล้วก็ในบางจุดมันก็ดีกว่าด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเรียกว่าคละๆกันไปนะครับถึงแม้มิลกี้เวย์จะน่าปั้นกว่าแต่ว่าน้องก็ไม่ใช่ตัวละครที่กากอะไรเลยนะครับผมสามารถปั้นมาใช้คู่กันได้เลยนะเออถ้าใครรวยพอ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว buff ครับอย่างเจ๊พายนะครับผมซึ่งโดยรวมเจ๊พายนะครับใน patch นี้ก็เรียกว่าน่าเสียดายมากเนาะที่ยังกบลุงสติ๊กไม่ได้นะครับลุงสติ๊กในฐานะผัดสองเนี่ยยังเก่งกว่าเยอะมากๆนะครับผมทั้งในด้านแต้มทั้งในด้านระยะทางเนาะแต่ว่าเจ๊พายเนี่ยจะได้ภาษีครับตรงที่ว่าเจ๊พายเนี่ย สามารถนำไปเล่นด่าน เอ็ม หนึ่ง ได้นะครับผมอย่างด่านคฤหาสน์โยเกิร์ตก้านะซึ่งหลายๆคนก็รู้นะครับว่า ulti เจ๊พายเนี่ยมันเหมือนอารมณ์แบบคุกกี้ซูเปอร์แม่เหล็กเลยคือมันดูดเยลลี่ทุกอย่างเนาะซึ่งก็เรียกว่าใช้ได้ดีมากกับด่านอย่าง เอ็ม หนึ่ง ที่แบบมีรุ้งมันกระจัดกระจายนะครับผมก็ถือเป็นอะไรที่ขี้โกงมากอย่างหนึ่งนะครับแต่โดยรวมสเต็กก็ยังดีกว่านะครับแต่ว่าเจพายก็เล่นเบรกได้ดีนะเออแต่สเต็กก็ดีนี่หว่าก็ เอาเป็นว่าเออถ้าใครอยากจะได้ตัวละคร อะไรอย่างนี้ก็ปั้นมาได้นะครับผมแต่ว่าโดยรวมลุงสเต็กมันก็ยังดีกว่าจริงๆนะครับเออจุดนี้ ต่อไปก็จะเริ่มเข้าสู่ตัวละคร Breakout แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัว buff ใหม่เหมือนกันอย่าง Candy Corn นะครับผมก็จริงๆ Candy Corn เนี่ยถึงแม้ว่าน้องจะไม่ buff มาผมก็แนะนำน้องอยู่แล้ว เพราะว่าน้องเนี่ยเล่นได้ดีในจุดของน้องมากๆนะครับผมแต่ด้วยความที่ตอนเนี้ยน้องยิ่งเพิ่ง buff มาอีกนะครับอีกอย่างก็คือตอนเนี้ยคุณก็สังเกตว่าเห็นและน้องได้ใช้ใน Break Wonder Cap จริงๆนะครับแล้วใช้ได้แบบเก่งมากเนาะด้วยความที่น้องเป็นตัวละครอารมณ์เหมือนอมยิ้มนะครับ มันชื่ออมยิ้มไหมไม่รู้นะเอออมยิ้มนั่นแหละนะครับด้วยความที่น้องแกมันคล้ายๆกันนะครับเออก็เลยทำให้มันแน่นอนเนาะตัวละครพวกนี้มันแทนไม่ได้นะครับผมการจะหาตัวแทนที่คะแนนเทียบเท่าแล้วก็ระยะเทียบเท่าอ่ะค่อนข้างจะยากนะครับเออจุดนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเออไหนๆคือตัวมันยังไงก็ควรปั้นอยู่แล้ว ยิ่งมัน buff มาอีกเนี่ยผมยิ่งจะแนะนำให้มันควรปั้นไปมากกว่าเดิมอีกนะครับก็แน่นอนนะครับสาย Breakout ห้ามพลาดเด็ดขาดนะจุดนี้ อีกสองตัวละครต่อไปก็เป็นตัวเบรกนะครับผมโดยเริ่มจากตัวละครแรกอย่างบาร์ช็อกโก้นะครับผมก็ได้ใช้สักทีนะตัวนี้หลังจากที่เชียร์มานานมากนะครับก็ย้อน recap หน่อยเนาะบาร์ช็อกโก้นะครับก็เป็นตัวละครสายทำลายล้วนนะครับอารมณ์แบบพ่อมดนะซึ่งแน่นอนมันมานานมากแล้ว แต่ว่ามันเพิ่งได้ใช้ใน Break Wonder Cap ครั้งนี้ซึ่งโอ้ยกูเชียร์มาตั้งนานกว่าได้ใช้จริงๆนะครับผมแล้วผมบอกเลยนะว่าตัวละครสายเฉพาะอย่างนี้แน่นอนครับมันหาตัวแทนที่แต้มพอๆกันยากมากๆเพราะฉะนั้นก็ควรปั้นนะครับผมอีกตัวละครหนึ่งเลยก็จะเป็นอมยิ้มนะครับที่ผมบอกประจำว่าให้ปั้นเพราะว่าน้องแกเนี่ยได้ใช้บ่อยกว่าที่คิด แล้วก็ในจุดที่มีเยลลี่หมีเยอะๆเนี่ยน้องแกเป็นแบบเจ้าแห่งจุดนั้นเลยนะครับไม่มีตัวไหนแทนได้เหมือนกันเนาะคือตัวเบรกสายเฉพาะอย่างเงี้ยมันหาตัวแทนที่แบบแต้มพอๆกันไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ซีเรียสเบรกหรือว่าเริ่มจะเริ่มเล่นเบรกแล้วนะเริ่มเข้าวงการเบรกแล้วก็ปั้นมาเลยนะครับยังไงก็ไม่คงจะไม่ได้หยุดใช้เร็วๆนี้แน่นอนนะครับเผลอๆจะไม่มีวันหยุดใช้ด้วยนะเอาตรงๆโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปั้นอะไรดีประจำแผ่นนี้นะครับผมก็โดยรวมถือว่า
くるりん。
meta ขยับเยอะมากนะครับไม่แปลกเนาะสมบัติมาสมบัติใหม่สองแล้วก็คุกกี้ใหม่หกนะครับเออไม่ไม่นับ buff กับอันนั้นแยกกันนะคือรวมๆกันนะครับคือมันเยอะมากจริงๆแล้วก็ตัวละครเก่งเนี่ยเยอะกว่าที่คิดด้วยนะครับก็เลยทำให้แบบหลายๆครั้งมันมีอะไรน่าสนใจมากนะครับ Breakout ก็เรียกว่าหลากหลายมากเลยทีเดียวช่วงนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยขยับเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ถึงจุดนี้มากๆนะครับผมก็แน่นอนขอโทษอีกครั้งนะครับที่ทำค่อนข้างช้าเพราะว่าชีวิตจริงก็ติดภาระนะครับในเกมก็จัดอะไรยากอีกนะครับเวลาก็ตอนนี้คือผมปรับเวลาได้แล้วนะครับพอหาเวลาอะไรได้เหมือนเดิมแล้วนะครับก็สัญญาว่าจะไม่ทำคลิปห่างกับอะไรกันแบบนี้อีกแล้วนะครับผมก็โอเคนะครับผมประมาณนี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กด sub ด้วยนะ